โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่ายะลา เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมศิลปกรรมในพื้นที่เมืองเก่า ตามประกาศคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่ายะลา โดยผ่านกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วม การประชาสัมพันธ์ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่เมืองเก่า เพื่อร่วมกำหนดทิศทาง วางแผนงาน และกิจกรรมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงาน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาเมืองเก่า ให้สอดคล้องกับบริบทของเมืองในสังคมร่วมสมัย ที่ดำรงคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมสืบไป
เพื่อให้ลูกหลานอนาคตได้รับมรดกเกี่ยวกับเมืองเก่ายะลาสืบทอดต่อไป สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลา ในฐานะเลขานุการคณะอนุกรรมการเมืองเก่ายะลา ได้จัดหาและจ้างที่ปรึกษาสถาบันอาศรมศิลป์ ให้มาจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ายะลา ซึ่งแผนดังกล่าว จะนำมาใช้เป็นแนวทางในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ายะลา ทั้งนี้เพื่อให้ทุกภาคส่วนจะได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ายะลา ซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม และธรรมชาติบริเวณเมืองเก่ายะลาให้ใช้สอยได้อย่างยั่งยืนจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
หน้าที่เราก็คือการสร้างความภาคภูมิใจ วันนี้เทศบาลเราเองนะครับเราได้ทำเรื่องของ infrastructure โครงสร้างที่จะไปซับไปสนับสนุนมากมายไม่ว่าวันนี้เรามีการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เมืองที่มันก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจวิถีชีวิตต่างๆของมนุษย์ของคนในเขตเทศบาล นะครับเรามีพื้นที่ต่างๆที่จะให้การเรียนรู้ต่างๆมากมายแต่สิ่งที่สำคัญพื้นที่ก็ไม่เท่ากับการเข้าใจแล้วก็การที่จะเข้าใจได้ผมคิดว่าการที่ทุกคนในเทศบาลจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันรักษาช่วยกันเรียกร้อง ช่วยกันดูแลผมว่าสิ่งเหล่านี้จะยิ่งทำให้ ความเป็น เป็นวัฒนธรรม ความเป็นเมืองเก่า ความเป็นจะยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่คำว่าที่ฟื้นฟูในเรื่องของอนุรักษ์ยิ่งอนุรักษ์เมืองเก่าเนี่ย คือเราต้องต้องเข้าใจว่าการอนุรักษ์วัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นระดับระดับโลกวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยย่อมที่จะทำให้คนเราเนี่ยไม่ไม่ไม่เกิดเห็นความความเห็นแก่ตัวขึ้นได้ครับอีกอย่างหนึ่งก็สอดคล้องกับ เทศบาลนครยะลาตอนนี้กำลังในเรื่องของฟื้นฟูอนุรักษ์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก
ผลจากการดำเนินงานในโครงการนี้ เมืองเก่ายะลาจะได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาอย่างเหมาะสม สามารถดำรงคุณค่าความเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติไว้ได้ พร้อมไปกับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน เพื่อคงไว้ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศเมือง และประโยชน์สุขของประชาชน